มันไม่เหมือนมึงเอามาให้ศิลปินอ่ะมันเหมือนมึงซื้อติดรถเสร็จปั๊บแล้วมึงไม่กินอ่ะพอมึงไม่กินแล้วมึงเอาให้กูไง อืม เนี่ย มึงไปหลักเงินลูกมั้งป่ะเนี่ย ลูกมึงหยอดกระปุกใช่ไหม มึงบอกเอากับบ้าเลยเว้ยเนาะกูมาหาเงินได้กู ยังอีกนี่ มึงจะผูกโบมาทำไม มันไม่ได้มีความคลาสสิกอะไรเลย แม่งเอ้ยกูยังครองแชมป์ผู้ได้รับ ปกตินุกไปมันได้เงินหลายกูได้เงินหนัก อืมเอ้าโอ้ยร้อยหนึ่ง อืมทอด ให้จักบาท แม่งเอ้ย ใครเนี่ย สูกูเป็นนักร้องได้สู มึงเข้าใจไหมกูไม่ใช่ญาติมึงที่กูไปเยี่ยมมึงเสร็จปั๊บแล้วมึงรู้สึกว่าอยากให้กูแดกอะไรแล้วเอาให้อ่ะ กูมึงเคยถามกูไหมว่ากูเคยอยากกินกุนเชียงไหมกูกูถามหน่อยเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนกันในย้ายประวานนี่ก่อน เฮ้ยให้กูเศร้าบาท ลูกอม เบิ่งไปเด้อซุ่มรุ่นหลังน่ะมันผู้ใดอยากมาคอนเสิร์ต กับเด็กน้อยซุ่มนี่ อืม ได้ขานมแล้วกูจะเอากุนเชียงเนี่ยเราไปขาย พอละไปไปมึงอยากเข้าฉากใดก็เข้ารถ โอ้ยจะมือมึงเสียกูคักแท้เนาะ ผู้ใด ห้าบาท มึงคิดว่ามึงหยอดโทรศัพท์โทรหาผู้บ่าววะ มึงมึงเสือบอกกูไปซื้อมาม่ายังบ่ได้แม่น้อง ห้าบาท โอ้แบงค์พัน ขอบคุณครับขอบคุณครับเออ ลูกสิ้น อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปฮอดแบงค์พันลูกสิ้น กูไม่ได้มาบิณฑบาต นะ ลูกกูกินเอลเซ่นนึงกับเล็กแต่ช้อยนี่นะ เออ ก็ยังมียังมีน้ำใจอยู่ อืม แม่งก็คือนักแท้วะ อืมขอบคุณครับ มึงไม่รวมกันมาทีเดียวอ่ะ พี่น้องแฟนเพลงที่เคารพรักครับ เวลาผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีกูยังไม่ได้ร้องเพลงแม้แต่เพลงเดียว และตอนนี้ ผู้ชมทางบ้านก็คงจะคิดว่าตอนนี้กูได้รับมาลัยน้ำใจไม่ต่ำกว่า สี่แสนบาท หารู้ไหมว่า เพิ่งหกร้อยกว่าบาทครับผม
ดูเวลาด้วยดูเวลาด้วย
อ้าว มาคอนเสิร์ตพ่อกูบอก ภาษาเสียงกันว่าบางผัวเมียหยอกกันซื่อๆน่ะแม่ เอาเงินไหมกูบักตากล้องเอาเงินไหมกู เออ อืม แปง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  มีแต่แบบมีแต่แบบมีแต่ นี่มันนี่ ใส่สุดกันจริงกูนี่มันไล่กูหนีอีกแปงอ่ะ อืม ไม่แล้วเจ้าของเล็บมาไล่เนาะ กูได้แต่ลูกชิ้นเนาะกูก็อยากได้เงินเนาะ สุดยอดน้อง แต่ก่อนกูแม่งโคตรดังเลยพวกแวน แม่ง ลองเพลงแม่งได้เงินสี่หกร้อยกว่าบาท เอาวันนี้ได้มาขามเนี่ย มึงหัวยังมักนุก ร้องเพลงแม่ยังกูแล้วล่ะมึงอยากไปฉากไหนมึงก็ไปรถ โอ้ยกูไม่ได้ร้องดอก สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงที่เคารพรักครับผมเข้าสู่ช่วงรายการต่อไป ภาพของเธอยังบอก แปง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  มึงเอิ้นเลยผู้ใดสิดำเนินรายการอย่างต่อมึงเอาเลยมึงมาเลยกูพอเงินละมือนี่ อืม